เป็นไงสวยไหมสวยไหม บอกแล้วว่ารถเราสวย อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเอาไว้ซ่อนตังนะทุกคนซ่อนตังได้แต่ถ้าเมียจับได้หรือแฟนจับได้ก็ไม่เหลือค่ะโอเคแรงมากเพราะเขามีเทอร์โบนะคะทุกคนอย่าช้านะทุกคนเพราะว่าดอกเบี้ยตัวนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อภายในเดือนนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเมย์ก็มีรถมาให้ทุกคนดูนะคะเป็นรถ Honda City 1.0 Turbo เป็นตัว RS เนาะปี 2021 นะคะวันนี้เมย์จะพามาดูว่าคันนี้สภาพภายนอกภายในเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะด้านหน้านะคะตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถซึ่งจะเป็นสีเทาเขาจะเรียกกันว่าสีเทาแลมโบนะแล้วก็ล่างสุดนะคะก็จะมี เป็น Kevlar นะคะเป็นชุดแต่ง Kevlar มานิดนึงเนาะสวยๆกรุบๆไฟหน้านะคะก็จะเป็นตัวไฟหน้า LED นะคะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกสองข้าง สภาพสีโดยรวมทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะทุกคนอยากจะบอกว่า ไม่แพ้ป้ายแดงเลยสภาพเนี่ยให้ 95% เลยนะโอเค ต่อไปเรามาดูกันที่ล้อตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมๆที่มาจากศูนย์เลยนะคะที่ติดกับตัวรถมาเป็นแม็ก Honda แท้นะคะยางเบอร์ 185/55 R16 ก็คือขอบ 16 นั่นเองนะคะ ตัวยางเนี่ยปี 2021 นี่ปี 2021 ก็ยังใช้ได้อีกยาวๆเนาะเดี๋ยวเรามาดูการเดินผ่านเราต้องแวะดูให้ครบทุกอย่างนะคะทุกคนอันนี้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E10 E20 95 91 เบนซินนะคะอย่าไปเติมดีเซลนะ ถัดมาที่ด้านหลังก็จะมีไฟ ตัวนี้เป็นไฟเบรกเราจะเป็นตัวธรรมดาเนาะเป็นหลอดไฮโดรเจนธรรมดา ตัวนี้เป็น5ประตูนะคะด้านหลังก็จะมีเป็นแต่งมานิดนึงนะเป็น Kevlar แต่งมานิดนึงแล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วย1ตัวนะคะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้2จุดนะเดี๋ยวเปิดดูสักหน่อยนึง โอ้ก็กว้างนะก็ประมาณเท่ากันกับแจ๊สเนาะในความรู้สึกนะคิดว่า มันพอดีกับมันน่าจะพอๆกันกับแจ๊สเลยแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยพับได้เหมือนกันนะ พับได้เวลาพับเนี่ยมันก็จะลาบลงไปเลยนะทุกคนแล้วมันก็จะให้ความรู้สึกว่ามันจะกว้างกว่าเดิมนะอันเนี้ย เวลาที่เราไป เขาค้อเขาใหญ่อะทุกคน เปิดนอนดูดาวดูหมอกได้เลยสบายมากเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อขอดูหน่อยสิ โอเคอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ให้นะคะ โอเคไอยางอะไหล่เดี๋ยวเราจะมีใส่ให้ลูกค้าเนาะเพราะว่าเราเอาออกไปล้างทำความสะอาดอยู่โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโครงสร้างตัวรถว่ารถคันนี้มีโดนชนหนักมาไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะโอเค โอ้ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆนิดนึง จะดูอะไรก่อนดี เอาดูเป็นตัว น็อตฝากระโปรงก่อนดีกว่า ตรงนี้น็อตจะไม่มีขยับไม่มีแกะมาเลยนะคะอันนี้จะเป็นเดิมๆมาจากศูนย์ดูง่ายๆถ้าเกิดว่ามันมีรอยแกะมาเนี่ยตัวน็อตจะไม่สีแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเวลาที่เราไป ดูรถมือสองอ่ะให้สังเกตเนาะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะก็ไม่มีรอยคราบน้ำมันเพราะรถมันปีใหม่มากอ่ะแล้วไมล์มันวิ่งน้อยมากเดี๋ยวเราค่อยไปดูไมล์กันข้างในเนาะโดยรวมนะคะสภาพของห้องเครื่องสมบูรณ์แบบมากเอาไปใช้เนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อไปถึงเวลาที่เราจะต้องมาดูด้านข้างแล้วนะคะเขาเรียกว่ามาดูตะเข็บ ว่ามันมีครบทุกจุดไหมนะคะทุกคนคือดูสีเรียงเม็ดนี่เดิมๆนะคะถ้าไม่มีตรงนี้ คือรถอาจจะมีโดนชนมาแล้วไปทำมานะคะเพราะว่าแต่ละที่มันทำได้ไม่เนียนเหมือนกับของเดิมๆอยู่แล้วนะ มาดูด้านหลังฝั่งนี้ มันก็จะแกะยากนิดนึงนะคะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่เคยผ่านการแกะเลยนะนี่เห็นไหม มีครบทุกจุดค่ะไม่มีผิดหวังนะ บอกเลยสวยมากโอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อค่ะเราเดินผ่านมาข้างหลังแล้ว <laughs> เราก็ต้องเปิดด้านหลังมันแน่นมากเลยอ่ะ นี่เห็นไหมสวยมากทุกคนเนียนกริบนะคะเดิมๆแท้ๆ เรามีรับประกันให้ด้วยนะถ้าซื้อรถเราไปอะค่ะไปตรวจเจอรถมีชนหนักน้ำท่วมกอไม้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะซื้อสดไปเราคืนเงินเต็มจำนวนค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์เราก็ จะยกเลิกสัญญาให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทหนึ่งนะ มาดูฝั่งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไม่เชื่อกัน ว่ามันเดิมจริงๆเป็นไงสวยไหมสวยไหม บอกแล้วว่ารถเราสวย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อนเลยดีกว่าเลขไมล์คันนี้นะคะจะอยู่ที่ 32,000 กิโลเท่านั้นนะทุกคนถือว่าวิ่งน้อยมากนะ แล้วก็คันนี้มันอย่างที่บอกมันเป็นตัวท็อปสุดเนาะก็จะมีเกียร์ paddle shift มาให้นะคะพวงมาลัย multifunction มีบลูทูธนะเนี่ยรับสายในรถได้เลยนะมี cruise control นะคะ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังที่ผสมกับตัวกำมะหยี่นะแล้วก็จะเป็นแบบสีแดงเห็นไหมจะตัดด้วยสีแดงก็จะดูแบบสปอร์ตขึ้นมานิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ต่อคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำหมดเลยนะทุกคน นี่แล้วก็มีหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Android นะคะแบบ touch screen นะทุกคนเนี่ยมีแอปให้เราเลือกเล่นหลายอย่างมากแล้วก็กล้องหลังเดี๋ยวดูก่อนกล้องหลัง นี่ชัดมากปรับได้ 3 ระดับนะ นี่เห็นไหม ไกลๆเอาแบบที่เราแบบดูแล้วเราโอเคนะ ลงมาก็จะเป็นแอร์แบบหมุน โอเคแต่มันเป็นแอร์ออโต้นะทุกคนข้างล่างก็จะมี power outlet ให้1ที่นะมีช่อง USB ให้2ตัวนี่ให้มาเยอะนะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นช่องแบบใส่อะไรได้เนี่ย ใส่อะไรได้ไหมอ๋อใส่มือถือได้โอเคใส่ได้แหละ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะคะ2อันเนาะ ก็เป็นเกียร์ออโต้มีโหมด Econ นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของเอาไว้ซ่อนตังนะทุกคนซ่อนตังได้ แต่ถ้าเมียจับได้หรือแฟนจับได้ก็ไม่เหลือค่ะโอเคชอบนะคันนี้ในความรู้สึกคือชอบมากเลยมันได้ความสปอร์ตถึงมันจะเป็นเครื่อง 1.0 แต่จะบอกว่าเครื่อง 1.0 ที่แรงมากเพราะเขามีเทอร์โบนะคะทุกคนอยากพาไป test drive เหมือนกันแต่ว่ายังก่อนเดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อนไปทุกคนคะอยากจะบอกว่าตอนนี้เมย์นั่งอยู่ข้างหลังนะแล้วข้างหลังคือ กว้างมากถ้าเปรียบเทียบตัว5ประตูอย่าง Honda Jazz นะทุกคนคือ Jazz เทียบไม่ได้เลยเพราะเนี่ยดูสิ คือมันกว้างมากเลยนะข้างหลังอ่ะมันนั่งสบายด้วยนะ อ่ะนี่มีที่วางแก้วให้ด้วยอีก2อันนะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นช่องเก็บของได้อีก โอ้โห power outlet ให้มาอีก2ตัวตรงนี้นะจ๊ะนั่งข้างหลังก็ไม่ต้องกลัวนะคะแบตหมด มีที่ให้เสียบนะทุกคน ดีเนาะข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับตัวเบาะกำมะหยี่เหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีสีแดงคาดเหมือนด้านหน้านะโอเคเดี๋ยวเราไปไหนต่อไป test drive หรอไม่อยากพาทุกคนไป test drive อะแต่ถ้าใครสนใจอยากให้แบบเข้ามาแล้วไปลองกันเองเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบเนาะอยากขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่ไปฟังราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันดีกว่าไปค่ะค่ะสำหรับราคาของรถ Honda City 1.0 RS Turbo ตัว Hatchback 5 ประตูคันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 บาทต่อเดือนนะคะพิเศษตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะดอกเบี้ย 84 งวดตลอดอายุสัญญาเพียง 2.99 เท่านั้นนะคะ อย่าช้านะทุกคนเพราะว่าดอกเบี้ยตัวนี้ให้เฉพาะลูกค้าที่ซื้อภายในเดือนนะคะ มันสิ้นสุดแค่เดือนนี้นะแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆเช่นสไลด์รถส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะมีรับประกันเครื่องยนต์เกียร์และอะไหล่อื่นๆนะคะ2 ปี 20,000 กิโลให้ลูกค้าด้วยนะคะถ้าใครสนใจรถคันนี้อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อหาเมย์ได้ที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเมย์จะพาทุกคนไปดูรถอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com